ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Project Slayer นะครับก็หลังจากที่วันนี้เราก็ live stream กันไปนะครับถึง สอง ครั้งเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับ ทางด้านของปราณกันก่อนนะครับว่าแต่ละปราณเนี่ยการที่เราจะได้เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าผมก็จะไล่มาเลยที่ปราณใหม่ตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมตอนที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราต้องเข้ามาที่ map สองก่อนนะครับ ซึ่งการเข้า map สองเนี่ยต้องเลเวลห้าสิบ บวกนะครับอ่าสำหรับคนที่มีเลเวลห้าสิบ ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนกด Play นะครับที่หน้าเมนูเนี่ยก็เลือก map สองเข้ามาเลยนะครับ เมื่อเราเกิดมาแล้วใน map สองเนี่ยเราจะเกิดอยู่ในถ้ำนะครับ ซึ่งคือถ้ำข้างหน้าผมเนี่ยแหละครับ เมื่อวิ่งออกมานะครับ เราก็จะเจอกับ Horseman นะครับผมอ่าเมื่อเราเจอ Horseman แล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้เราเอา map เนี่ยนะครับออกมานะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็อ่ามันจะมีสถานสามสถานที่นะครับที่ให้ปลดนะครับ เพื่อที่จะทำการวาร์ปไปทางคนฝึกนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Beast Cave นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Mist Trainer นะครับ แล้วก็ทางด้านของอ่าอ่า Warp City ตรงนี้นะครับสามอันนี้นะครับจะเป็นที่ที่เราจะใช้ทำการเปลี่ยนหรือว่าทำการฝึกปราณใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวปราณแรกผมจะพาไปดูอ่าปราณหมอกกันก่อนนะครับ ก็ให้มาคุยกับ โอ้ขออีเวนต์มาพอดีนะครับ ให้มาคุยกับคนอ่าคนอ่าไอ้เจ้า host guy เนี่ยนะครับผมแล้วก็ให้ไปที่ Mist Trainer Location เลยนะครับผม อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็ให้หันซ้ายมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี เอ็น พี ซี ตัวนึงยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เข้ามาคุยกับเขาได้เลยนะครับผมเรื่อง requirement เนี่ยเขาต้องการเงิน หมื่น นะครับ หมื่น เวนนะครับผมแล้วก็ต้องการเขา demon สามร้อยนะครับ ซึ่ง หมื่น เวนเนี่ยหนึ่งหมื่น เวนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเขา demon เนี่ยคือเจ้าเขานี้นะครับ ซึ่ง drop ได้จาก demon ตาม map เลยนะครับผมการเรียนปราณหมอกเนี่ยต้องใช้ สามร้อย นั่นเองนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของปราณสัตว์ป่านะครับ ก็อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่ทางด้านของคนม้าก่อนนะครับ ทางนู้นนะฮะ อ่ะเมื่อเราถึงคนม้าแล้วนะครับ ก็ให้มาไปทางด้านของ Beast Cave นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลย เมื่อมาถึง Beast Cave แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีรูหรูเห็นว่ามีรูตรงนี้นะครับ ก็กระโดดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งตามทางไปเลย อ่าเมื่อเราเข้ามาถึงปลายตรงนี้นะครับ จะเจอกับบอสอิโนสุเกะนะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่สอนปราณสัตว์ป่าเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวจะไปก็จะเป็นปราณสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือปราณไฟนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปในช่วงที่ผมไปถึงคนม้าเลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรามาถึง host guy อีกรอบหนึ่งนะครับผมให้เราไปที่ Warp City ตรงนี้เลยนะครับ กด teleport ไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของทางของปราณไฟนะครับผม เมื่อเรามาถึงตรงเมืองนี้แล้วนะครับ ให้มองรอบๆนะครับจะเห็น เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะครับ ที่นี่ครับเป็นเหมือนเรนโกคุตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปหาเขาเลยนะฮะ อ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ็น พี ซี ที่สอนปราณไฟนั่นเองนะครับส่วน requirement ที่เขาต้องการนะครับก็จะคือเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับเขาอสูรนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผม ก็นี่ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับของปราณนะครับผมที่อ่าที่อ่า location ที่เราจะฝึกนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการในการที่จะฝึกนั่นเองนะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของปีศาจนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของไอเทมด้วยนะครับว่าไอเทมต่างๆเนี่ยหาจากไหนนะครับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆสอนสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับการทำปราณต่างๆในเกมนี้ในอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็ live stream นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับช่วงเที่ยงๆหรืออาจจะมานะครับผมอย่างวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม